นาน
แม่อร่อยค่ะ
โดนชมบ่อยๆ ช่วงนี้แม่ก็เลยจับครกจับตะหลิวทุกวันเลย เมนูวันนี้เป็นไก่บ้านต้มน้ำปลาหมักสามเกลอมาแน่ๆ รากผักชีกระเทียมพริกไทย แต่ปรากฏว่าฮุนกินไม่เป็นซะงั้น บอกแม่ว่าไม่ต้องเสียใจนะ เมนูเกาหลีที่ทำด้วยไก่บ้านฮุนก็กินไม่ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรจ้าแม่มีผลไม้มาปลอบใจ ได้แต่ด้อมๆดมๆ แม่บอกพาพายาก็ยังเถียงอีกว่าพาพายาต้องสีเขียว นี่น่าจะเป็น pumpkin ไม่ก็เมลอนแน่ๆ พอกินเข้าไปก็บอกว่าแปลกมากเลย หน้าตาเหมือนฟักทอง พอกินเข้าไปแล้วเป็นเมลอน วันต่อมาแม่ขอแก้มือ มือนี้เป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว จะเอาก๋วยเตี๋ยวมาห่อไข่กุ้ยช่ายถั่วงอกถั่วราดน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน แต่ความน่ารักของแม่อีฉันกลัวอีพ่อกินไม่ได้ เลยย่างหมูพร้อมซอสโกชูจัง นี่ก็เลยเอาทุกอย่างบนโต๊ะที่มีหมูย่างหอมใหญ่กุ้ยช่ายไข่ทอดผสมทุกซอสแล้วก็งับ reaction แปลกๆกลับมาอีกแล้ว นี่กำลังขุนโคให้อ้วนแล้วเอาไปขายหรือเปล่าส้มตำไก่ย่างก็มาติดๆยิ่งกินแซ่บยิ่งเสิร์ฟอีกยิ่งถ้าชมด้วยแล้วก็หาของมาให้กินทั้งวันตกเย็นก็พาไปตัดผม บอกว่ามันรกแล้วอยากเล็มข้างๆออก รู้สึกเนียบรู้สึก clean ถูกใจมากเสร็จภารกิจของวันนี้จ้า